เทคนิคขึ้นมอ ที พี ไอ นะครับมอซิกแซกนะครับสำหรับรถแรงน้อยนะครับ ตอนนี้ผมวิ่ง ไหลมาเกียร์เจ็ดนะครับ เป็นเกียร์หกแล้วครับเพราะว่ามันส่งมาไม่ได้หรอกครับรถแรงน้อยครับ มันส่งไม่ได้ เพราะว่าลากหนักขึ้นมาจากไอ้โรงปูนนกโรงปูนนกก็ได้แค่นี้นะครับ เกียร์หกเกียร์เจ็ด เต็มที่ ขึ้นมอถ้าใหญ่มาก็เกียร์สาม แล้วรถแรงน้อยต้องไปใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆถนนก็ไม่ค่อยดีนะครับเลนซ้ายเนี่ย ไหลไปเรื่อยๆครับ ไล่ตามเกียร์ ไล่ตามเกียร์อันนี้เกียร์ห้าเกียร์หกแล้วไปห้าแล้วครับ รอบตกเยอะแล้วครับ รอรอบก็ยัดสามเลยครับห้าไปสามเลย ไม่งั้นถ้าว่าจากห้าไปสี่นี่ห้าไปสี่รอบจะตกเร็วมากเลยครับ เสี่ยงที่จะได้โดนถอนตอครับถอนตอคือไงคือว่ารถมันจอดหยุดนิ่งสนิทแล้วเราก็ใส่เกียร์ใหม่เกียร์ใส่เกียร์หนึ่งใส่เกียร์ต่ำแล้วก็ออกตัวใหม่เขาเรียกว่าถอนตอครับ ทีนี้ก็ขึ้นสามดันสามไปเรื่อยๆครับ รถไม่แรงครับเครื่องเล็กๆแค่เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเอ็ดแรงครับฮีโน่ น้ำหนักบรรทุกก็ น้ำหนักรวมรถรวมสินค้าก็ สี่สิบแปดตันนะครับโอ้สี่สิบเก้าตันแปดร้อยครับ น้ำหนักเฉพาะสินค้าก็สามสิบห้าตันครับ ก็ไม่เยอะครับ พอดีพอดีครับ ทีนี้ก็ขึ้นสามครับดันสามไปเรื่อยๆครับเลี้ยงรอบไว้ครับพันหกพันเจ็ดครับอย่าให้ต่ำกว่านี้ครับถ้าต่ำกว่านี้ รอบจะตกเร็วมากเลยครับรถแรงน้อย รอบจะตกเร็ว ถ้าชะงักคันหน้าก็ถ้ามีจังหวะออกขวาได้ก็ออกเลยครับออกขวา ขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยจังหวะนี้แหละครับมีรถเสียอยู่ข้างหน้ารถบัสนะครับ มาดูขวานะขวาโล่งแล้วก็ตีไฟเลี้ยวขึ้นขวาเลยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รีบถ้าว่าเราได้จังหวะออกแล้วเราไม่ออกไปชะงักคันหน้านี่งานจะเข้าครับรถแรงน้อยอันตราย ประจำครับแถวนี้ ขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่ไหวรถเสียเกียร์พัง ไม่ว่าเขาว่าเราแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบนท้องถนนนะ ทีนี้ก็ไหลสามขึ้นไปเรื่อยตอนนี้อยู่ที่เกียร์สามนะครับเกียร์สามรอบประมาณพันแปด รอบประมาณพันแปด เราแซงไปก่อนแล้วครับเขาช้ากว่าเราครับ รถบรรทุก วิ่งได้สองเลนซ้ายนะครับเนี่ยสองเลนนี้แหละ ปกตินะครับปกตินะ จริงๆเขาให้วิ่งแค่สองเลนนี่นะครับรถใหญ่นะ ปกติเอาจริงๆตามป้ายที่เขาให้วิ่งเขาให้วิ่งเลนซ้ายสุดเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าซ้ายสุด มันมีรถช้ารถเร็วครับถ้าว่าวิ่งตามกันพวกรถเปล่าที่ว่าวิ่งขึ้นมาอย่างคันข้างหน้านี้เขายังไงเขาก็ต้องแซงอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาจะตามตูดรถหนักไม่ได้หรอกครับ มันมีรถช้ารถเร็วครับอย่างน้อยก็สองต้องสองเลนนะครับถ้าว่าเป็นถนนสี่เลนอย่างเงี้ย รถบรรทุกวิ่งได้สองเลน ไม่งั้นก็ตามกันไปไม่ถึงที่หมายง่ายแล้วครับ แต่อันที่จริงก็ไม่ควรที่จะวิ่งเต็มถนนนะครับอันที่จริงนะ แต่ก็ห้ามกันไม่ได้หรอกครับว่าไม่ว่าเขาว่าเราหรอกครับ <laughs> ของแบบนี้ ไปว่าคนอื่นมันก็เข้าตัวเองครับ เพราะว่ามันแล้วแต่จังหวะนะครับอันนี้ ซ้ายบ้างนะครับซ้ายห่างแล้วเราก็เข้าให้รถเร็วกว่าครับ เพราะว่ารถเร็วกว่ารถแรงกว่าเขา วิ่งได้ขึ้นได้ไวกว่าเราอยู่แล้วไอเรารถช้าเราก็ต้องให้ทางเขาก่อนครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตรงช่วงตรงนี้มันจะเป็นพักนะครับมันจะเป็นพักมันจะไม่ค่อยชันเท่าไหร่ มันจะสามารถที่จะใส่เกียร์สี่ได้แต่ว่าถ้าใส่เกียร์สี่ไปเราก็ต้องเหยียบแถมนะครับ เหยียบคันเร่งเติมคันเร่งไปอีก แต่ว่าถ้าคนไม่รีบไม่ร้อนก็ ขึ้นเกียร์ไหนก็ไหลเกียร์นั้นตลอดได้เลยถ้าว่า คนไม่รีบนะครับ เพื่อความชัวร์ครับเพราะว่า ไปข้างหน้า เลยโค้งซ้ายไปมันก็จะเป็น ขึ้นเนินอีกมันก็จะเชิดขึ้นนิดนึง มันก็จะเป็นช่วงจังหวะชันนิดนึง ถ้ารถแรงน้อยๆก็จะหมดแรงอยู่แถวๆนั้นนะครับจะได้ เชนเกียร์ลงอีก รอบขึ้นก็อยู่ประมาณพันเจ็ดนะครับพันเจ็ดพันหกพันเจ็ดพันแปดนี่แหละครับ ต่ำกว่านี้ไม่ดีแล้วครับต่ำกว่านี้มันจะกิน มันจะเปลืองน้ำมันครับไหนๆเราก็ เหยียบแล้วก็เหยียบให้รอบเครื่องประมาณนี้ครับ รถสำหรับรถแรงน้อยรถเฟืองช้า เฟืองช้าเฟืองช้าด้วยแรงก็น้อยอีกต่างหาก ถ้าเฟืองไม่ช้ารถไปไม่ไหวแล้วครับถ้าเป็นเฟืองเร็วนี่รถขึ้นมอขึ้นเนินไม่ได้หรอก เพราะว่าเครื่องมันกำลังน้อยครับถามว่ามันวิ่งได้เหมือนรถแรงเยอะไหมขึ้นมอขึ้นเนินมันวิ่งไปได้หมดแล้วครับ ขอให้แต่มีทางแต่ว่ามันก็ใช้เวลานิดนึง ไม่นิดนึงหรอกครับ พอสมควรอะไรแหละใช้เวลาพอสมควร ขึ้นมอขึ้นเนินต้องใจเย็นๆหน่อย ให้เขาไปก่อนเลยครับ ให้เขาไปเลยวิ่งไปเลยพวกรถที่เขา รถแรงๆนะครับรถแรงๆรถที่ใช้ความเร็วได้ รถที่เขาเหยียบได้ ของเราก็ไปตามกำลังนะครับ ไปเหยียบพุดบาสพุดบาสมันไม่ได้หรอกครับรถมันได้แค่นี้อยู่แล้ว กำลังมันได้แค่นี้มันก็ไปได้แค่นี้เลยครับ เขาแผงม้านะครับตรงนี้ เรียกเขาแผงม้าบางคนก็เรียกซิกแซก หรือว่า มอ ที พี ไอ ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางฝั่งนี้มันจะไม่ซิกแซกเข้าฝั่งทางขาลงครับ ขาลงมันจะซิกแซกกว่า ทางฝั่งนี้มันจะมันมันลงไปมันขึ้นโค้งมันก็ไม่ได้ว่าโค้งมันแคบอะโค้งมันเป็นโค้งกว้างๆถ้าว่าฝั่งขาลงมันจะเป็นโค้งแคบกว่าขาขึ้นนะครับ ฝั่งขาลงนี่จะอันตรายกว่าเยอะนะครับ นี่ครับ เราก็พ้นแล้วนะครับ ใกล้พ้นแล้วนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์สี่แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับถ้าว่าขึ้นแบบเก้านาทีสิบนาที ถ้าว่ารถแรงน้อยถ้าว่ารถแรงๆเขาขึ้น เกียร์สี่เกียร์ห้าได้อย่างพวกสามหกสามสี่สี่เกียร์สี่เกียร์ห้า รถหนักเขาดันขึ้นได้แป๊บเดียวแล้วครับ ไม่พอห้านาทีแล้วครับพ้นแล้ว เพราะว่าตรงนี้ถ้าว่ารถ แรงม้าสามร้อยแรงขึ้นสามร้อยหกสามสี่สี่สามแปดอะไรเขาก็มีแต่ระดับนั่นแหละครับขึ้นเกียร์ห้า ขึ้นแบบสบายๆ แล้วก็ออกขวานะครับเพราะว่าถนนข้างหน้านี่มันจะเป็นทางบีบนะครับคอขวดนะครับ คอขวดเหลือสามเลนครับเราได้จังหวะเราเข้าไว้เลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้ายาก เกียร์แปดแล้วนะครับไหลไปเรื่อยๆแล้วครับไม่รีบไม่ร้อนหรอกครับเพราะว่างาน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 ผมไปไม่ไกลครับไปไกลๆ ไปอยู่สีคิ้วโคราชแถวนี้เองครับก็เลยไม่รีบเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆ ห้าสิบห้าหกสิบแล้วครับตามสภาพ นี่ก็ผลแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่ที่ตอนขึ้นเนินกลางดงนะครับผม